สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงเริ่มเข้าหน้าฝนหน้าร้อนนะคะ ตอนนี้ก็เอาคุณยายมาผูกมัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้รู้สึกว่าแดดแดดร้อนมากๆเลยค่ะ วันนี้แดด แดดร้อนกว่าทุกวันเลยนะคะ ก็เอาคุณยายอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอามาผูกมัดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มีคุณยายบุญหลายกับพังลาดีนะคะ ที่เอามาผูก ก่อนเพื่อนเขาเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหญ้าก็เริ่มเขียวชอุ่ม ก็เริ่มจะมองไม่เห็นช้างหลายๆเชือกนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ค่ะวันอย่าลืมนะคะ วันเสาร์นี้และอาทิตย์นี้ก็ช่องพังน้องใหม่ก็จะไลฟ์สดขายอาหารนะคะ ก็ขอให้แม่ๆทุกท่านเข้ามาช่วย อุดหนุนอาหารออนไลน์ของพังน้องใหม่นะคะ วันนี้แม่ควานกับ เจ้าของช่องก็ได้ไปหาเตรียมอาหารมาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ ยังไม่ได้ทุกอย่างนะคะเพิ่งเพิ่งจะได้แค่กล้วยอย่างเดียวนะคะ ก็อย่าลืมให้แม่ๆทุกท่านเข้ามาช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ ก็พังลาดีก็มาผูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มองเห็นแต่ ช่วงหลังนิดๆนะคะ หญ้าก็เริ่มจะสูง เริ่มจะมองไม่เห็นแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ให้หญ้าแม่ควานไม่ไม่ค่อยได้ให้หญ้าพังบุญหลายกินนะคะ เพราะวันนี้คุณยายบุญหลายก็ได้กินผลไม้กับพ่อค้าพุ่มพวงไปเยอะแล้ว ถ้าให้เขากินอิ่มมากเขาก็จะกินทิ้งๆขว้างๆนะคะ เขาจะไม่เสียดายของ นี่แม่ควานก็ยืนตากแดดนะคะ ก็แม่ๆท่านใดที่เข้ามาดูคลิปให้กับช่องพังบุญหลายแล้วที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนแม่ๆท่านใดที่ติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พังบุญหลายด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะที่ เข้ามาติดตามช่องพังบุญหลายนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกับแม่ควานตลอดมานะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ตอนแรกแม่ควานก็ว่าจะกลับบ้าน พรุ่งนี้นะคะ ก็ ดูก่อนค่ะบางทีอาจจะอยู่ไลฟ์สดให้ ช่วยพังน้องใหม่ก่อนนะคะถึงจะกลับสิ้นเดือน ธุระของแม่ควานก็จะ ทำสิ้นเดือนให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าแม่ควานกลับพรุ่งนี้ก็จะไปสองวัน ตอนแรกก็ว่าจะขับรถไปเองนะคะก็กลัวหลับในนะคะตอนกลางวันแม่ควานขับรถตอนตอนกลางวันชอบหลับในค่ะเวลาแดดส่องกระจกเข้ามาจะทำให้แม่ควานง่วงนอนนะคะ กับตอนกลางคืนก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะเพราะว่าแม่ควานสายตาไม่ค่อยดีค่ะเจอไฟส่องเข้ามาทีไรก็ ตาเริ่มผ้ามัวตลอดนะคะ แล้วจะโยนมาทำไมคะคุณยายพังลาดี ไม่ต้องแบ่งปันนะคะ ลาดี ลาดี ลาดีเขาเห็นแม่ควานยืนอยู่ที่นี่เขาก็จ้องมาฝั่งนี้เลยนะคะ เมื่อกี้ก็โยนหัวสับปะรดมานะคะแต่ ไม่โดนนะคะอยู่ไกลค่ะ ให้อาหารกินบ่อยๆก็แล้วนะพังลาดี นะ ลาดี มาทำประชดอีก ลาดี ลาดี ได้ยินไหม ให้อาหารกินก็ไม่จำแม่ควานเลยนะ พังลาดีให้อาหารกินบ่อยๆก็จำแม่ควานไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นควานผู้หญิงหรือควานผู้ชายนะคะ เดินผ่านพังลาดีไม่ได้นะคะ เขาจะต้องจัดให้ตลอดค่ะ ไม่หัวสับปะรดก็ทั้งกอสับปะรดถ้ามีไม้ก็เอาไม้นะคะ ค่ะก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพังบุญหลายด้วยค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูอาการของน้องเทานะคะ เมื่อวานแม่ควานพาเจ้าเทาไปฉีดยาที่คลินิกที่คลินิกที่คุณหลุยเขาเคยเอาไปทำหมันนะคะ หมอเขาบอกว่าเป็นไข้เป็นไข้หวัด ไข้หวัดก็เลยฉีดยาให้สองเข็มนะคะ ยาแก้ไข้กับยาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็จัดยาให้มาสามอย่างค่ะ ก็หมดไปหนึ่งพันสิบคะแนนนะคะ <coughs> พอฉีดยามาถึงบ้านเขาก็เริ่ม เริ่มวิ่งเล่นได้นะคะ แม่ควานก็นึกว่าจะประมาณแค่ สี่ห้าร้อยคะแนนแต่ไม่ใช่นะคะ พอเขาบอกราคาก็เป็นพันคะแนนเลยนะคะ แต่ก็ยังดีใจนะคะที่รักษาเป็นพันคะแนน แต่เห็นเจ้าเทาเขาวิ่งได้กินได้ แม่ควานก็ดีใจค่ะ ไม่เหมือนคลินิกที่พา เจ้าหมีไปนะคะ นั้นพาไปรักษาสองสองตัวแล้ว เจ้าเจ้าสีตา ฉีดยากลับมาก็ต้อง ไป ไปเหมือนกันค่ะ เจ้าหมีก็ไปฉีดยากลับมาถึงบ้านก็ ตายเหมือนกันค่ะ แต่ที่คลินิกนี้ แม่ควานพาเจ้าเทาไปเมื่อวาน เจ้าเทากลับมาก็ล่าเริงขึ้นค่ะ เอาเจ้าหมอกไปก็ตอนนั้น คุณหลุยเขาเอาเจ้าหมอกไปไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เอาเจ้าหมอกไปให้ก็ฉีดมาสองเข็มเจ้าหมอกก็อาการดีขึ้นเหมือนกันค่ะ ก็เลี้ยงมาแล้วจะไม่รักษาเขาก็สงสารเขา แม่ควานก็ผูกพันกับเขามาตั้งแต่เด็ก อย่างเจ้าหมีไปก็แม่ควานก็ร้องไห้นะคะ เขาตายต่อหน้าต่อตา ใครจะว่าแม่ควาน ร้องไห้เพราะหมาตายก็ก็ช่างเขานะคะ แต่แม่ควานมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ นี่แม่ควานก็กลัวเจ้าเทาจะไปเหมือนเจ้าหมีนะคะ ก็เลย บอกควานเล็กให้พาไปที่คลินิกเพราะว่าคลินิกนี้ควานเล็กเขาเคยไปค่ะแม่ควานไม่เคยไปไปไม่ถูกนะคะก็เลยให้ควานเล็กพาไปเมื่อวานนะคะ เขาก็รักษาให้เมื่อวานฉีดยาให้ เจ้าเทาก็ดีขึ้นดีขึ้นทั้งเจ้าเทาเจ้าเจ้าหมอกเลยนะคะทั้งสองตัวเลยค่ะ แม่ควานก็เห็นเขาอาการดีขึ้นแม่ควานก็ยิ้มได้ค่ะเห็นเขากินได้แม่ควานก็ยิ้มออกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเจ้าเทากับเจ้าหมอกนะคะ หมอกมาถึงเจ้าหมอกแล้วนะคะส่วนเจ้าเทาไม่เห็นไม่รู้ว่าเจ้าเทาไปไหน เท้า หมอก แต่ก่อนเรียกเขาไม่กระดิกหางนะคะตอนเขาไม่สบายตอนนี้เขาเริ่ม ตอบรับแม่ควานแล้วนะคะ หมอกจ้า หมอกเอ้ย หมอก หมอกอะแล้วแล้วแล้ว เอ๊ เห็นเขาหายดีแล้วแม่ควานก็ดีใจนะคะ อาการของเขาดีขึ้นมากๆเลยค่ะ เจ้าเทาก็ดีขึ้นมากนะคะตั้งแต่ไปฉีดยามาเมื่อวานนะคะ <laughs> หมอกจ้าเอ๊ะเอ้ยทำทานรับหมอกไปตลาดก่อนเด้อมาซื้อปิ้งตับมาให้กินเด้อ หมอก หมอก <laughs> ค่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแม่ควานนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้ แค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แม่ควานก็ขอกลับ กล่าวคำว่า กราบสวัสดีค่ะ